ถ้าคุณเจอ 3 ปัญหานี้ 1. ตอบไม่ได้ว่าการลงทุนการตลาดของเราไปเนี่ยได้ผลลัพธ์กลับมาในลักษณะของตัวเงินหรือเปล่า 2. ขาดเรื่องของโฟกัสแล้วก็ direction ของแคมเปญว่าแคมเปญควรจะต้อง target คนกลุ่มไหน แล้วก็สื่อสารยังไง ไม่สามารถที่จะสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุด ข้อ 3 ก็คือข้อมูลเยอะแต่ใช้ไม่เป็น คือรู้ว่าเก็บข้อมูลยังไง รู้ว่าข้อมูลอยู่ไหน แต่ว่าไม่สามารถที่จะดึง Insight ของข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยออกมาเป็น action เพื่อที่จะพัฒนาแคมเปญต่อได้ ถ้าคุณเจอ 3 ปัญหานี้นะครับ แปลว่าคุณหรือคนในองค์กรของคุณเนี่ยอาจจะยังขาด skill Performance Marketing อยู่ Performance Marketing เนี่ยก็คือการตลาดในรูปแบบของ Performance Based เป็นการตลาดในรูปแบบที่เราสามารถวัดผลของการทำการตลาดกิจกรรมนั้นๆได้ จริงๆ performance เนี่ยมันมีหลายส่วน ส่วนใหญ่ที่เรารู้จักกันก็คือการยิงโฆษณา การยิง ad นะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันก็ยังมีส่วนอื่นๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการยิง ad นะครับ อย่างเช่นขั้นตอนในการก่อนยิง ad เช่นการเตรียมข้อมูล การเก็บข้อมูล หรือว่าขั้นตอนหลังยิง ad ก็คือการวิเคราะห์ผล การ analyze การ report ยิง ad เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่อยู่ใน performance marketing ถ้าเกิดว่าคุณมีความเข้าใจเรื่องของ performance marketing เนี่ยผมคิดว่า mindset ของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลย คุณจะตั้งคำถามเรื่องของผลลัพธ์มากขึ้น ซึ่งการที่ได้มาซึ่งผลลัพธ์มันก็สามารถทำให้เราตัดสินใจในเรื่องของ direction ของการทำการตลาดหรือ direction ของแบรนด์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งคุณจะได้เรียนทั้งหมดนี้ใน Performance Marketing Bootcamp ใน Bootcamp เนี่ยเราจะ cover ตั้งแต่คุณเก็บข้อมูล Data ยังไง ตั้งแต่คุณจัดการข้อมูลยังไง ไปจนถึงการเอาข้อมูลมาใช้ในแคมเปญแบบไหน แล้วก็การวัดผลแคมเปญ การ A/B testing การ iterate การ experiment รวมไปถึงการวัดผล การเอาตัวเลขที่ได้มาจากแคมเปญเนี้ยมาวัดผลว่ามันดีแล้วยัง หรือว่ายังไม่ดี หรือเราควรจะปรับปรุงมันยังไง เพื่อให้แคมเปญของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนมากที่สุด ซึ่งใน Bootcamp เนี่ยเราก็จะมีโปรเจกต์ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้ลองทำจริง ลองทำจริงที่นี่คือทำจริง ๆ เลยนะ ก็คือเราสร้าง Account Tracking เก็บ Data เองจริงทำ Landing Page จริง ๆ แล้วก็มี Ad Account การทำโฆษณาจริง แล้วก็ใช้งบโฆษณาจริง ๆ ด้วย พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าจบ Bootcamp นี้ไปเนี่ยก็คือคุณกลับไปเนี่ยคุณสามารถเอาความรู้ที่ได้จาก Bootcamp เนี่ยไปทำ Performance Marketing เองของที่บริษัทคุณเองได้เลย ทางผู้สอนเนี่ยก็เรียกว่ามีโปรไฟล์หลากหลายนะครับ มีทั้งคนที่มาจากเอเจนซี่ที่เขามีความรู้แล้วก็ specialize ในด้านของแพลตฟอร์มนั้นๆ รวมไปถึงคนที่มาจากฝั่งแบรนด์เอง ซึ่งก็มีความเข้าใจในเรื่องของ pain point ของฝั่งแบรนด์เหมือนกัน เรียกว่า instructor แต่ละคนเนี่ยก็คือเป็นตัวจริงของวงการ คนที่เป็น Marketing ภายในองค์กร ไม่ว่าคุณจะทำเป็น Performance Marketing หรือว่าเป็น Digital Marketing ทั่วไป หรือว่าเป็น Marketing สายอื่นที่ทำอยู่ในองค์กร 2 ก็คือถ้าคุณเป็น Marketing Manager หรือว่า Team Lead หรือ Head of Team ก็ควรจะมี skill นี้เพื่อใช้ในการพัฒนาหรือแนะแนวแนวทางของน้องๆที่อยู่ในทีม ให้มีความคิดหรือ mindset ในรูปแบบของ Data Driven มากขึ้น 3 เจ้าของธุรกิจจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดกลางถึงขนาดเล็ก ที่อาจจะยิง ad เอง หรือว่ามีการทำการตลาดเองนะครับ skill พวกนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้เขาสามารถทำการตลาดได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วเจอกันใน Performance Marketing Bootcamp ครับ